ก็คือกติกา
โยก โยกอะไร
เชื่อกูดิไม่ได้หรอกไอ้เก่งไอ้แรงโอ้ยไอ้แรง
เอาละครับสวัสดีครับวันนี้พบกับ challenge ของติดอ่างกันอีกแล้วว่าไป
อ่ะวันนี้เราพบกับเกมอะไร
กระดิกนิ้ว
หิวน้ำอ่า
ว้าว เรื่องนิ้วนี่พี่แหวนเป็นไง
เซียนคนนี้ที่โคตรเซียนคนนี้
โอ้
ได้เปรียบนะ
นิ้วไหนนิ้วไหนบอกกันนิ้วไหน
โอ้ได้ทุกนิ้ว
สังเกตนี่นิ้วกลางนิ้วนางนี่ซีดหมดแล้ว นิ้วหลักๆอ่ะซีดหมดอ่ะ
ได้ทุกนิ้ว
กติกาจะเป็นยังไง ไปดู อ้าวแล้วค่ะแล้วเรามาพบกับกติกากระดิกนิ้วหิวน้ำข้อหนึ่งจะมีแก้วอยู่ห้าใบห้าเลเวล ข้อสองกระดิกแก้วน้ำให้คว่ำเพื่อไปเลเวลถัดไป และข้อสามจับเวลาสี่สิบห้าวินาที คว่ำแก้วถึงเลเวลไหนกินของรางวัลเลเวลนั้น และจะเป็นใครนั้นเราไปดูกันอ่ะและก่อนจะเล่นก็คือกติกา
โยก โยกอะไร
ไม่เป็นไรเนี่ยมึงอาการมึงหนักแล้วอาการมึง
เอาต่อต่อ
ก่อนจะเล่นกติกาสากลเลยคือการโอโอนให้ออกใครออกคนแรกจะเป็นผู้ที่
เล่นก่อน
ไปเล่นก่อน
คนแรกอ่ะโอ้ย คนแรกคนแรก number one
number one โอลาน้อย
ออก
อ่า number two
ออก ออก
อ่า
ออกเอ้ยอ๋อ หนึ่งสองฮึบหนึ่งสองหนึ่งสองเอ้ยหนึ่งสองฮึบไอ้
คนที่หนึ่งผมสอง สามสี่
ชัดจวย ผมเอง
เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าใครจะเจ็บหนักไปดูกันไป
ห้าสี่สามเริ่ม
เฮ้ยเฮ้ยยังไงเรามันจะได้หรือเปล่าเราไปยังไงยังไงเรายังไงเราเฮ้ยยังไงเรา เฮ้ยมันจะยังไงเรา มันจะยังไงเราโอ้โหกินกินยาดองนี่คือแบบ เฮ้ยยังไงเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยอันนี้เออเอามันจะเฮ้ยรอดเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยยังไง
จบน้ำมะนาวจบน้ำมะนาว
จบที่น้ำมะนาว
เออ
จบ
จบที่น้ำ
เออ กี่วิแล้วครับเออสี่สิบวิแล้วสี่สิบวิแล้ว สี่สิบวิ สี่สิบวิ อ้
โอ้ยหงุดหงิดเว้ย ไม่ได้กินเลยกินอะไรนะโค้ก เอานะ เอ้ย
ห้าสี่ไป
เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไหวไหมเนี่ยเฮ้ยไหวไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไหวไหมเนี่ย ไม่ต้องรีบเฮ้ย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 ได้ไหมเนี่ยเฮ้ย ได้ไหม ได้ ไม่ได้หรอกเชื่อกูดิไม่ได้หรอกไอ้เก่ง เฮ้ยพอปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสี่สิบวิห้าสิบวิหกสิบวิห้าสิบวิไปไปดิไปดิเชื่อกูเชื่อกู
ก็ยังดีนะยังได้กินน้ำมะนาวอ่ะ
คล่องว่ะ
เขาแบวอ่ะ โอ้เป็นน้ำชาเลย
เริ่ม
ไปดิ ไปดิ ไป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  ไป ไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสติสติไป สติสติสติ สติ อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้นเชื่อกูอย่าล้นอย่าล้นไปไปไป ไปดิไปดิมันสิบห้าวิไป ค่อยค่อยค่อยดิค่อยดิค่อยดิเชื่อกูค่อยไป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  หนึ่งสามสิบวิห้าเฮ้ยเฮ้ยค่อยดิค่อยนิ้วนิ้วกระดก แรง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 โอ้ยแรงแรง
ชิบหาย โอ้ยเหี้ย ทั้งลมทั้งเสียงไอ้สัตว์ น้ำมะนาวนะจ๊ะ
เยี่ยมมะนาว
ไม่บิ้วเลยหรอก
เบาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสติดิเฮ้ย สติดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสติดิค่อยค่อยค่อยมึงต้องค่อยค่อยมึงต้องค่อยค่อยเชื่อกูไปเฮ้ยไอ้เหี้ยยี่สิบห้าวิยี่สิบวิเชื่อกูเชื่อกู ไอ้เหี้ย มึงฟังกูดิมึงฟังกู ไอ้เอ้ยไม่ได้เอาไปไปเฮ้ยมึงใจเย็นๆดิวะ มึงใจเย็นๆยี่สิบวิสี่สิบไอ้กี่วิแล้วกี่วิแล้วกี่วิแล้วสามสิบวิสามสิบวิมึงจะกินใช่ไหมกินใช่ไหมกินใช่ไหมไปเลยไปเชื่อกูเอาไปเอาไปเนี่ย สี่สิบวิมึงแยก ได้ได้ เฮ้ย
ไม่รอดหรอก
เฮ้ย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  โอ้โหเหี้ยโอ้โห
เอาเรื่องว่ะ
ยังไม่หมดเลยนะ
มันตียอม
ไปไป ไปไป ไป ไป หายหายหาย บอยหงายบอยหงายบอยหงายดิเอาหงายดิหงาย
หัวเราติดบ้านไอ้เหี้ย หัวเราติดบ้านไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยน้ำนี่ตรง
เอาหายดิหาย
ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยไปไป ไอ้นี่ค่อยๆดิ ไปไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้เหี้ย ไอ้นี่ค่อยๆค่อยๆดิไอ้นี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไอ้นี่ค่อยๆยี่สิบวิ ยี่สิบวิยี่สิบวิไอ้นี่
โอ้ย
ขอน้ำมะนาว
น้ำบุ๋ย บุ๋ย
เฮ้ย
ต้องเดินมากิน
ต้องเดิน จิโก้อะ
ไปมาด้วยนะ
จิโก้จิโก้ดิ โอ้ย